หนึ่งนะคะ เอาล่ะคราวนี้นะคะจะพาไปดูกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางบริษัทอสมทจำกัดมหาชนจัดขึ้นมานะคะกับกิจกรรม
ครับ
MCOT Let's Green คืนรอยยิ้มสู่ธรรมชาติค่ะ
ซึ่งงานนี้นะครับก็มีหลายคนบันเทิงเข้าร่วมงานด้วยนะครับทั้งดาราศิลปินดีเจนะครับรวมถึงเหล่าผู้บริหารแล้วก็พนักงานทางอสมทด้วยนะครับเราไปร่วมกันปลูกป่าชายเลนครับที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็เพชรบุรีเพื่อร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
คึกคักกันตั้งแต่เริ่มต้นกิจกรรมเลยค่ะ ทั้งคณะนางสาวไทยนำโดยโบลิ่งปริศนากัมพูสิริ3ดีเจซี้ดอ้นไทยวิน 2 หนุ่มวงคาราเมลจาก RS ศิลปินจากสังกัด MCOT Talent และ 3 ผู้ประกาศข่าวจากสำนักข่าวไทย ที่มาร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโครงการ MCOT Let's Green คืนรอยยิ้มสู่ธรรมชาติครั้งที่ 1 ซึ่งบริษัทอสมทจำกัดมหาชนขอเป็นแกนนำในการสื่อสารกับประชาชน ให้หันมาตื่นตัวในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงาน โดยการชวนนางงามศิลปินและพนักงานอสมทมาร่วมกันปลูกป่าชายเลนที่อำเภอคลองโคนจังหวัดสมุทรสงคราม โดยขอเติมพลังกันด้วยอาหารกลางวันแบบได้บรรยากาศบนกระเตงกลางทะเล ซึ่งเป็นที่พักของชาวประมงสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่เฝ้าฟาร์มหอยแครงค่ะ และเมื่ออิ่มท้องกองทัพก็พร้อมลุยนั่งเรือต่อไปยังพื้นที่ปฏิบัติการ ซึ่งแต่ละคนทุ่มแบบสุดตัวไม่ห่วงสวยห่วงหล่อ ลงจากเรือลุยน้ำทะเลความสูงเกือบระดับเอว ไปปลูกต้นโกงกางจำนวน 1,200 ต้นท่ามกลางแดดร้อนจัด แต่งานนี้แทนที่จะเหนื่อยกลายเป็นสนุกกันไปซะงั้น โดยเฉพาะสามหนุ่มดีเจซี้ดและสองหนุ่มคาราเมลที่เล่นกระดานเลนซะเพลินเลยค่ะ
ก็ครั้งแรกในชีวิตครับผมก็ได้ดีใจ
จริงๆเคยปลูกตามพื้นธรรมดา ครั้งนี้เป็นแบบว่าพื้นโคลนเลยและโคลนดูดด้วย อันนี้ถือว่า soft ๆเลย ถือว่ามาช่วยโลกเลยครับผม
สนุกสนานเลย
ครับผม อ้าวล้างหน้าล้างหน้าก่อนเฮ้ย
จริง ๆ แล้วตอนแรกเรามาเราไม่เป็นเลย แต่ว่ามีครูสอนนะครับเขาบอกว่าให้ปักลงไปแค่ฝ่ามือแล้วก็เอาเชือกมัด ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ แล้วก็สดชื่นครับ เพราะว่าวันนี้เราได้มาทำกิจกรรมดีๆ Save the World ครับ
ไอ้ที่สดชื่นเนี่ย เพราะว่าอยู่ข้างๆนางสาวไทยหรือเปล่า
คุณดูเทปดีกว่าว่าใครยืนข้างๆคุณเข้าตัวเองเนี่ย
คือของโบลิ่งเคยปลูกป่าชายเลนมาก่อนแล้วนะคะหน้านี้แต่ว่าเวลาไปปลูกเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณใต้เข่าเราก็กะว่ามาทริปเนี้ยยังไงก็ไม่เกินเข่าแน่นอนเตรียมความพร้อมเลย คุยกับน้องดาว
ถุงเท้าบอลค่ะเลกกิ้ง
น้องเอาอะไรบ้างคะ
ถุงเท้าบอลเลกกิ้งแล้วก็ถุงสวมแขนด้วยค่ะ
นี่แบบว่า
เตรียมพร้อมเต็มที่แต่ว่าไม่ได้ผลค่ะ
การแน่นอน
เพราะว่าถึงนี่เลยค่ะ
มาก ใช่แล้ว
ส่วนบางคนก็เอวเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่ามาปลูกป่าชายเลนคราวนี้นะคะสมบุกสมบันมากเพราะเรานั่งเรือออกมาจากท่าเนี่ยไกลมากแล้วก็มาปลูกในที่ที่แบบ คือเขาคงต้องการความช่วยเหลือจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกดีใจที่ได้มาที่นี่ค่ะ ถึงจะเหนื่อยแต่ว่าสนุกมาก
วันนี้อสมทมา2ที่นะครับที่ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนนะครับและที่อุทยานนานาชาติสิรินธรนะครับก็จะมีการปลูกป่าทั้งชายเลนป่าชายเลนแล้วก็มีปลูกป่าบนพื้นนะก็มีต้องการจะให้ใช้สื่ออสมทเนี่ยช่วยรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันเสริมสร้าง อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ
ซึ่งหลังจากปลูกป่าโกงกางแล้วทั้ง 3 หนุ่มดีเจซี้ดยังมานั่งเรือชมระบบนิเวศและแวะให้อาหารลิงแสมที่อยู่กันเป็นฝูงใหญ่เรียกรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ก่อนที่วันรุ่งขึ้นคณะนักอนุรักษ์จากอสมท จะเดินทางต่อไปยังอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งแต่เดิมเป็นพื้นที่ประสบปัญหาพื้นดินแห้งแล้ง โดยมาร่วมกันปลูกต้นไม้อีกจำนวน 400 ต้นและป่าชายเลน เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิม ซึ่งหลังจากจบโครงการ MCOT Let's Green คืนรอยยิ้มสู่ธรรมชาติครั้งที่ 1 นี้แล้ว ครั้งต่อไปทางบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ก็จะไปร่วมกันฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเล ด้วยการปลูกปะการังที่จังหวัดชลบุรีในปลายปีนี้ค่ะ
มาที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางอสมทจัดขึ้นนะคะ